น่าสนุกเนอะลิงเพื่อนบ้านชื่อนอร์แมนค่ะออกความเห็นเต้นหรอจิมร้องลั่นเพราะว่ามันเต้นไม่เป็นค่ะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะวันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยเจ้าจ๋อไม่อยากไปงานปาร์ตี้เมื่อเจ้าจ๋อนะคะได้รับบัตรเชิญไปงานปาร์ตี้ของเจ้าเม่นค่ะสัตว์ทุกตัวบอกว่าใครไปงานปาร์ตี้จะต้องไปเต้นด้วยแต่ว่าเจ้าจ๋อเนี่ยไม่ชอบเต้นเลยเราไปดูกันนะคะเมื่อมันไปถึงงานแล้วมันจะยังสนุกหรือเปล่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Grumpy Monkey Party Time ค่ะบ่ายวันหนึ่งที่แสนสดใสนะคะชิมแปนซีเห็นบัตรเชิญเสียบอยู่บนกิ่งไม้ของเขาค่ะนี่ พอเข้าไปก็เขียนว่าคุณได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้ของเม่น น่าสนุกเนอะลิงเพื่อนบ้านชื่อนอร์แมนค่ะออกความเห็นเต้นหรอจิมร้องลั่นเพราะว่ามันเต้นไม่เป็นค่ะ เพื่อนมารุมกันใหญ่เลยนะคะเต้นไม่เป็นหรอ แล้วทุกตัวค่ะก็อาสาจะโค้ชเจ้าลิงตัวนี้นะคะให้เต้นได้ จิมก็เลยลองเต้นดู และนอร์แมนก็บอกว่านายควรจะเชื่อที่จิมบอกตั้งแต่แรกนะ ถ้าจิมไม่รู้วิธีเต้นเจ้านกตัวนี้ค่ะนกออกเพกเกอร์นะคะก็บอกว่าให้สอนจิมเต้น ทุกคนนะคะก็รีบมาสอนจิมกันใหญ่ ว่าต้องทำยังไงเจ้าลิงบอกว่าเธอต้องส่ายก้นด้วยนะ จิมเต้นได้จิมทำได้สัตว์ทุกตัวให้กำลังใจค่ะ ได้เวลาปาร์ตี้แล้วนอร์แมนตะโกนและพวกสัตว์ก็มุ่งหน้าไปยังปาร์ตี้ของเจ้าเม่น ทุกคนนะคะอยากเต้นกับจิมหมดเลย จากนั้นอะไรอะไรก็แย่ลงค่ะ สุดยอดไปเลยเนอะ นกออกซ์เพเกอร์ร้องเสียงแหลมเอ๊ะแล้วจิมไปไหน อ๋อจิมมาอยู่หน้าสุดเลยค่ะ จิมบอกว่าไม่อยากจะเต้นแล้วไม่สุดยอดสักนิดสุดแย่ต่างหากจิมไม่ชอบเต้นค่ะ เจ้าควายนะคะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ชอบเหมือนกัน นกมาราบูนก็บ่นค่ะ ค้างคาวก็บอกอีกทีหนึ่งนะคะจิมบอกว่าฉันจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็ชนโครเข้ากับเจ้าเม่นนะคะเม่นถามว่าเธอจะกลับแล้วหรอจิมเลยบอกว่าสัตว์ทุกตัวที่มางานอยากเต้นรำกันทั้งนั้นแต่ว่าการเต้นไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอกนอร์แมนเห็นด้วย เจ้าเม่นก็เลยบอกว่าแล้วอาหารของฉันก็น่าจะเหลือเยอะแยะโถเม่นพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจแล้วจิมก็หยุดชะงักเดี๋ยวนะมีอาหารในงานปาร์ตี้หรอ มีแล้วก็เยอะมากด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีเกมให้เล่นอีกเพียบเลย พวกเขาก็เลยอยู่ในงานปาร์ตี้กันต่อนะคะจิมเพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อยแล้วก็หัวเราะกับเพื่อนๆเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ